ฮัลโหล
ทุ่งทุ่งซาฮูล่ะ
<laughs>
<laughs> 28 เมษา
ตบปีเดปีตบปะดิปะ
2568
ค่ะ
ครับ เราจะไปเที่ยวกันที่
ชิมพาซีวานาเน
พัทยา
พัทยา
โมเวนพิก
โดยที่พักที่โรงแรมโมเวนพิก
ใช่ แต่ยังไม่มี plan อะไรเลยระหว่างวัน
ยังไม่มีการวางแผนอะไรนะครับ เพราะว่าไปเที่ยวปิดเทอมของเด็กๆ
คงเล่นหาดที่โรงแรมนั่นแหละ
หรือคงเล่นหาดที่โรงแรมก็จะถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึกกันนะครับ <laughs> โอเค ขับไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้เชียร์อายุเท่าไหร่แล้วลูก
ชิมพาซีวานาเน่
7 ขวบ
ชิ7อ้าย10มาม่าไม่รู้จำไม่ได้
ไม่ 41 เย่
ป๊าป๊าก็
หนึ่งบ้าน
60 ครึ่ง
อะไรนะ
<laughs> โอเคครับ ถึงแล้วครับโมเวนพีค
มือเวนพิก
โมเวนพีคเป็นภาษาเยอรมันหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวเราของลงกันนะครับ เราไปหาข้าวเย็นทานกันของวันแรก
ไปเอามือถือ
แถวนี้เราอยู่หาดจอมเทียนเนาะ
มั้ง
ใช่ใช่หาดจอมเทียน บริเวณโรงแรมเรามาพักโมเวนพีค
ฟังนะ
เดี๋ยวดีครับ
ไม่เหมือนล็อกเก็ต
ข้างก็มีบ้านไว้ให้เช่า
ดูอยู่อันนั้น ตอนแรกก็มี 9,000 ด้วยนะ บ้านหลังนึง
เมื่อกี้พี่คนขับบอกว่ามีสูงสุด 17,000
แต่มันไม่มี facility
ค่าห้องนอน
มันไม่มี facility อื่นๆก็เลย
ไม่มีเลย ถึงร้านอาหารแล้ว ไปมาม่าที่ไหนลูก
แล้วโอเคไหมโตตรงนี้ร้อนไหม
ไม่ร้อนหรอก
โอเคนั่งเลย หอยตลับจ้า ตัวใหญ่ๆ
นี่ปู รอเด็กๆมา
มีกุ้ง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 
กุ้งอบวุ้นเส้น
อบวุ้นกุ้ง อยากได้ปูอีกสักตัว แต่เดี๋ยวดูท้องก่อนว่ากินไหวไหม
พระอาทิตย์ตกดินแล้วนะครับพระอาทิตย์กำลังตกดินครับ
ตลับตัวใหญ่ มีแต่หอยเอ้ยมีแต่ตลับไม่มีหอย
5 โมงตรง 5 โมง 10 นาที
ทะเลกำลังสวยนะคะ
ชายหาดทำเองทำขึ้นมา
เฮ้ย ไม่ใช่มั้ง
<laughs> ดูทรายดิ ดูดิกิโลละ 4,000
ดู
อันนี้เห็นเนี่ยเห็นอย่างเงี้ยกิโลละ 3,600 มีหอยกระต่ายด้วย
ไหน
ตัวละ 80
แล้วหอยกระต่าย
อยู่ข้างในข้างล่างนี้นะมะที่อย่าไปยุ่งกับพวกมันนะปลาพวกเนี้ย
ทำไมอ่ะ
มันชื่อปลาเก๋า เก๋า <laughs> ปูทะเล กิโลละ1,500เห็นไหมคนกินเยอะเลยกั้งดูดิ ขายดี
ทำไมกั้งกินเยอะจัง
ที่ตัวละ500นะ นี่หอยหวานหอยหวาน
ตอนนี้ที่เรากินอ่ะ
ไม่ใช่มั้งใช่เหรอเออจริงด้วย
ไปเลย
หอยตลับหอยตลับ กิโลละ300นี่เนี่ยแพงเนี่ย เนี่ยเป๋าฮื้อเนี่ยที่มาม่าบอกว่ากินนะ
โอ้ปลาตัวนี้ตัวใหญ่จัง เนี่ยตัวใหญ่
นี่เป็นวันที่2แล้วนะครับ แต่ว่าออกมาก็บ่ายโมงแล้ว
สบายสบาย
<laughs> อยู่โรงแรมแอร์เย็นไม่ยอมออกมาเลยมากินข้าวบ่าย ร้านอะไรเนี่ยป้าดูสิ
บ้านทิพย์
ร้านอาหารบ้านทิพย์ ร้านอาหารบ้านทิพย์นะครับ เดี๋ยวดูรายการอาหารกันเอา ถ่ายไม่ทันคนกินเลยครับ
แล้ว
หยิบกล้องได้ มันเหลือแค่นี้แล้วครับ
หันมาอีกที ถามชี้อร่อยไหม
นำเสนอมา
ผัดไทยค่ะผัดไทยกุ้งสด
นี่คือผัดไทย ตอนนี้จะกลับแล้วนะครับแต่ให้ดูก่อน ที่ชาร์จรถไฟฟ้า เยอะแยะไปหมดเลยดูสิแต่ไม่ค่อยมีคันชาร์จเลย กลับบ้านแล้วครับ สนุกไหม เหนื่อยไหม เหนื่อยนั่งรถ <laughs> เหนื่อยไหมน้องชี
ว้าว
ง่วง โอเค
อะไรนะ
ทริปเที่ยวพัทยา
ยังเดี๋ยวพี่ดูเมนูก่อน
กับโรงแรมชื่อโรงแรมอะไรนะ
โมเมนทิ
โมเวนทิก
อะไรนะคะ
แค่นี้นะครับสวัสดีครับ
ไก่อร่อยไหมลูก